อาจารย์เปาโลมุ่งหน้าสู่ความดีพร้อม แต่เขาก็ยังทำผิดพลาดอยู่ เราต่างก็ยังทำอะไรที่ผิดพลาดและทำบาปอยู่ อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านเป็นหัวหน้าของคนบาป แต่ข่าวดีก็คือพระเยซูได้ตายเพื่อจัดการเรื่องนี้แล้ว พระคัมภีร์ได้บอกว่าที่กางเขนนั้นทรงได้ทำลายล้างอำนาจของความบาป และอำนาจของความบาปคืออะไร ความรู้สึกผิด นั่นเป็นอำนาจเดียวที่ความบาปมี แต่ถ้าหากว่าได้รับการอภัย ความบาปทุกอย่างของเราไม่ว่าความบาปอะไรก็ตามคุณได้รับการอภัยแล้ว สิ่งที่พระเจ้ากำลังรออยู่คือ ให้เราขอและรับเอา ขอและรับพระองค์ทรงทำให้เราแล้ว ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องทำแล้ว ไม่มีอะไรที่พระเยซูต้องทำอีก ความรู้สึกผิดของเราคืออะไร มันคือเครื่องบูชา และมันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบูชาอะไรอีกแล้ว กับเครื่องบูชาที่พระเยซูได้ทำไป มันครบและสมบูรณ์แล้ว